โยสวัสดีครับทุกคนครับ ขอต้อนรับครับเข้าสู่เกมไรเดอร์นะครับ วันนี้ครับเป็นทริปแรกของผมนะครับ มาช่วยกันลุ้นกันนะครับ ทุกคนว่าผมจะรอดหรือว่าผมจะหลงนะครับ ไปดูกันเลยครับทุกคน
ผมไม่รู้ว่าที่นี่ที่ไหน แต่ที่แน่ๆ ผมคิดว่าตอนนี้ผมกำลัง หลง
คุณ คุณ คุณคะคุณ คุณ คุณคะคุณ คุณ
เมืองที่อยู่ห่างไกลความเจริญแบบนี้ คนที่นี่ เขาอยู่กันได้ยังไงนะ
ของคุณ นี่ด้วย ไม่มีสัญญาณหรอก อยากโทรชัดๆอะต้องไปบนนู้นถึงจะชัด
ต้องบนเขาเลยเหรอ
อืม
คุณ แล้วรถผมอะ
ห่วงตัวเองก่อนเถอะรอให้หายก่อนแล้วค่อยไปหาก็ได้
ไม่อะ ผมจะไปหารถผม
เอา เอา อ่ะ มีของจะให้
อะไรของเธอเนี่ย
เอ้า ก็ไม้เท้าไงจะได้เดินสะดวกขึ้น คนนั้นน่ะเขาชื่อพี่เอก เขามาจากอำเภอ มาสอนชาวบ้านให้รู้จักกับการขายของออนไลน์
แล้วพี่คนนั้นน่ะ
อ๋อ คนนั้นน่ะพี่หญิง เขาเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายทะเบียนมาทำบัตรประชาชนให้กับชาวบ้านที่นี่
อืม
ส่วนนู่นน่ะ เขาเป็นเจ้าหน้าที่ อส เขามาช่วยดูแลชาวบ้านที่นี่น่ะ
อืม แล้วคนเนี้ย
คนนี้บัวตอง
ถึงแม้ที่นี่จะดูห่างไกล แต่รอยยิ้มของคนที่นี่ ก็เต็มไปด้วยความสุข จะว่าไปอ่ะ ที่นี่ก็น่าอยู่เหมือนกันนะ เราขออะไรอย่างหนึ่งจากเธอได้ปะ
อะไรหรอ
ขอนี่ได้ปะ
รักษาระยะห่างไง
โอ้โหพี่ โอ้ยเหมือนได้รถใหม่เลยอ่ะ ขอบคุณมากนะครับ อ่า
เกม
แวะมาเที่ยวบ้างนะ
อยู่ให้มาด้วยนะ วันนั้นเราบอกกับตัวเองว่า เราไม่น่าหลงมาที่นี่เลย แต่วันนี้เรากลับพบว่า เรากำลังหลงความสุข ที่หลงมาที่นี่มากกว่า อันนี้ก็พี่ๆจากอำเภอนะครับ พี่ๆข้างหลังนะครับ คอยช่วยเหลือผมนะครับ พี่ๆครับซ่อมรถเหนื่อยไหมครับ
นิดหน่อยครับ
หนึ่งสองสาม
เข้าถึง เข้าใจ ให้ทุกข์น้อยลง สุขมากขึ้น